ก็เลยไปถามเลขบ้านเพิ่นมื้อเช้านี่ ฝันว่าเพิ่นขาหมูขางัวเต็มเฮียนเต็มซานขนขึ้น เลขจนขนลุกเลยอ่ะฝันเมื่อคืนเนี่ย
ตรงกันเนาะ
มาตรงกันอีก
ตรงกันเป๊ะ
ก็เลยเน้นให้เคยฝันเห็นเฮียนหลังใดเลขบ้านหลังนั้นออกเป็นคนที่ฝันเห็นเฮียนหลังใดเลขบ้านหลังนั้นออก
อืม
ก็เลยเน้นให้มื้อนี้เลยให้ว่าเอาออกแล้วคำมาลงบ่ได้
ครับ
เฮาถือ FC ก็ถือนำจังซี่ให้เห็นในหูนำกันไปเลยจังซี่
ครับ
บ่มักแบบว่าแม่นหลังออกบ่เอาออกก็คือออกเขาคือเขารุดคือรุดจังซี่
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม
แม่น้ำณีคู่แข่งกับแม่น้ำนี
ถ้าสิบ่ตัดออกมาแม่มีเป็นคนมักเลขน้อยโตถ้าสิบ่เน้นบ่ตัดมาเฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกบ่ออกย่านเพิ่นบ่ซื้อน้ำแหมย่านเพิ่นบ่ได้น้
จ้า
อืม
ำก็เลยตัดออกมาเลข3ตัวก็เลยตัดออกมาให้มันก็เลยดูคือหลายโตแต่บ่หลายโตแต่ก็เน้นให้คือเก่า
จ้า
อืม
จ้า
เป็นคนที่ให้เลขไม่หลายตัว
อืม ครับงวดที่แล้วก็
แต่สิฟันไว้ให้ฟังแม่น้ำนี้เบาเด้อปากแม่นี้เบามันสิไปน้ำปากแท้เลขอะ
อืม
ส่วนมากอะงวดก่อนแม่นี้บอกว่าให้ซื้อมันสิออก0660ออกอีดินจ้ะ
อืม
อืม
งวดนี้แม่น้ำนี้ก็สิเน้นให้คือเก่าล่ะ
ฝันจังไดครับวันนี้ฝันจังไดบอกให้พี่น้องเพิ่นฟังแหน่
เว้าเรื่องความ
เอาเรา
ฝันตั้งแต่เริ่มแรกมานะเริ่มแรกมาก็ได้เลขมาแล้ว
ฝันก่อน
ครับ
เป็นเลขที่มักก็คือ64 64กับ94เป็นเลขที่ลงแต่แรกก็89เลข1ส่วน16กับ19เป็นเลขที่นำมางวดหลังงวดก่อนที่ลงไว้พร้อมกันกับ06แหม มันเป็นเลขที่เฮามัก1661ย่านมันมาย้อนหลังก็คือให้มางวดนี้16กับ19นั่น ให้งวดก่อนเลยก็เลยมาย้ำงวดนี้
อืม
แท้ๆเลขเจ้าของที่ฝันได้นั่นก็คือเลขที่มั่นใจที่สุดคือเลขผีอยู่โรงพยาบาลบอก
เอาบอกความฝันสู่ฟังหน่อยครับไป
ความฝันบอก
แม่นแม่น
ความฝันที่อยู่โรงพยาบาล
อ๋อไปนอนเฝ้าแม่อยู่โรงพยาบาลบุรีรัมย์เป็นคืนที่สองฝันอ่ะคืนแรกก็บ่ได้นอนดอกคืนที่สองนี่เสียบไปก็เลยฝัน
ครับ ครับ
ว่าผีมาบอกผีคนเฒ่ามาบอก
อืม ครับ
พอยายใช้ชาติชัดล้ำซื้อก็จำได้เท่าซุมื้อนี่ล่ะเพิ่นมาบอกเลข3ตัวเพิ่นอยากให้เฮ็ดบุญหาเพิ่น
มาตั้ง
อืม
เพิ่นบอกว่าบ่ได้ไปผุดไปเกิดบ่มีคนได้เฮ็ดบุญหา
อืม
ก็เลยเห็นเฮาก็เลยถือชะตาให้อย่างในบูมันก็คือบ่ฝันนี่แหมเพิ่นมาควักขังเฮาเพิ่นบอกว่านางเสียให้โชคถ้าได้โชคตัวนี้เฮ็ดบุญหาอันตาเด้อระวังสิ
อืม ครับ อืม
แล้วก็บอกเลข3ตัว
ครับ
เพิ่นก็เขียนใส่กระดาษสีขาวให้เลยสีแดงจึงครึ่งเลยเด้
อืม
เพิ่นเขียนให้692
692
จ้ะ
ในความฝันนี่บอกฮอดซื้อ
692ในความฝัน บอกฮอดซื้อชัยชาติชัดลำจำได้เท่าซุมื้อนี่ล่ะ
ไอ้ผู้เพิ่นนี่ส่วนตัวฮู้จักกับเพิ่นบ่
บ่ฮู้หนูก็บ่ฮู้คนนี้เลยแต่เป็นคนดำๆ
อืม
คนดำๆคือคนเขมรนั่นล่ะเป็นคนแถวเขมรบุรีรัมย์เลยแหละ
ว่า
จังไดวะ
อืม
เป็นคนบุรีรัมย์เลย
คอมเมนต์ขาวกับมีเด้อ
คนดำๆโชคดีได้คอยขาว
จังหวัดบุรีรัมย์
โอ้
เป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อแล้วซื้อชัยชาติชัดลำแล้ว
ใช้ชาติ
ใช่
บอกเลข
ชัดลำ
จ้ะเฮาก็บ่ฮู้โตตนเราเฮากะเห็นแต่หน้าตาในความฝัน
บอกฮอดซื้อน้ำสกุล
แล้วก็บอกว่าย่านเฮาเฮ็ดบุญหาเรานะให้เอ่ยชื่อนี่
อืม อืม
เมื่อวานหนูก็ได้ไปทำบุญให้เราอยู่ในเอ่ยชื่อนี่อยู่
อืม ครับ
แล้วบอกเลขไอ้สีแดงจึงคือเลยเด้
อืม อืม
692
692
692
ใช่
อืมมาบอก
บอก
692 ให้เอาเลขในจำนวนนี่ล่ะ692
เลขบอก
อื สีแดงจึงคืน
ใช่ เขาก็ตัดออกมา69แล้วก็62แล้ว92ก็แค่นั้น
มักแห้งก็สู่ตัวเลยกันเนาะ
ใช่มากแค่ที่สุดคือ9229
นั่นน่ะ เพราะว่าไปฝันอยู่โรงพยาบาลเนาะ
9229
ใช่ 9229
ไปนอนเฝ้ายาย
แมน
เขาโรงพยาบาลบัดนี้ก็ฝัน
แล้วเจ้าของเป็นคนที่ฝันเกี่ยวเฮียนหลังนั้นเมื่อคืนนี้มาฝันเกี่ยวบ้านเพิ่นก็เลยไปถามเลขบ้านเพิ่นมื้อเช้านี่ ฝันว่าเพิ่นขาหมูขางัวเต็มเฮียนเต็มซันขนขึ้น เลขบ้านเพิ่น96
อืม
69เลยแหม
อืมตรงกันเนาะ
จนขนลุกเลยอ่ะฝันเมื่อคืนเนี่ย
มาตรงกันอีก
ตรงกันเป๊ะ
ก็เลยเน้นให้เคยฝันเห็นเฮียนหลังใดเลขบ้านหลังนั้นออกเป็นคนที่ฝันเห็นเฮียนหลังใดเลขบ้านหลังนั้นออก
อืม
ก็เลยเน้นให้มื้อนี้เลยให้เน้นเอา9669เลย
อ๋อ
กับ 9229มันอยู่ในจำนวนนั้นก็เลยบ่อยากเอาเลขหลายตัว
96 69ไป
เล่นให้อหยังครับ
เน้น 96
เน้นให้มา 9669
เดี๋ยวที่เขียนให้เบิ่งแต่ว่าถามแม่น้ำนี้ว่ามื้อเช้า
อันเน้นสองตัวมา 9
มื้อเช้าเฮ็ดอีหยังก่อนมื้อเช้ามาบ่ทัน
92กับ 96
อ๋อมื้อเช้าเฮ็ดพิธีให้หลวงพ่อมาหลวงพ่อมาเฮ็ดอยู่บ้านให้ไหมมาเฮ็ดเปิดเนตรเปิดโชคเปิดดวงเฮ็ดตลอดถ้าสมมุติมาเฮ็ดยามใดเลขบ้านเข้าตลอดเด้ เลขบ้าน82ก็ลงให้อยู่ในกระดาษอยู่82น่ะ
เดี๋ยวค่อยเขียนไหม
บ้านเลขที่
เลขบ้าน82พระเพื่อนไป
อืม
เพื่อมันไปเลขบ้านก็เลยลงไปให้ ถ้าบ่ลงก็ย่านว่าเอ้าแม่น้ำนี้คือถือพวกเขาคือบ่ถือจังซี่นะ
อืมแมนแมน
ย่านเพิ่นว่า FC อ่ะ
ลงหลังออกบ่ได้เด้
ก็สิว่าเอาออกแล้วคันมาลงบ่ได้
ครับ
เฮาถือ FC ก็ถือนำจังซี่ให้เห็นให้ฮู้นำกันไปเลยจังซี่
ครับ
บ่มักแบบว่าแม่นหลังออกบ่เอาออกก็คือออกเขาคือเขาหลุดคือหลุดจังซี่ ก็บอกเลย แต่คนที่ว่าเลขหลายตัวอย่าว่าเด้อเขาว่าแม่น้ำนี้เน้นให้อยู่คนที่คนบ่มักซื้อเลขหลายตัวนะ โตนซักโลด96น่ะ
หืม
โตนซัก 96โลด
โดนซัก
เข้าหกต้นสักเอาเลย
แม่น
โอ้
9669กับ9229นั่นจะไปซื้อเลขหลายตัว
ครับ
เลขแม่น้ำนี้เคยจุดถ้าจุดตรงนี้ขึ้นแต้มนึงตลอด จุดได้95เลขก็ออก96มันสิขึ้นแต้มนึงทุกครั้งถ้าจุดเลขหมอปูนี่เพราะว่าปูเสียขึ้นแต้มนึงตลอด มันสิบ่ได้ตรงเลยขึ้นหนึ่งแต้ม
มันมักสิเป็นแบบนั้น
แมน
ไปหาไว้ครับท่านผู้ชมลอตเตอรี่96ไว้
96 ต้นสักเลยดิ
มันมี
ต้นซัก96อ่ะ
ได้เขียนไหม095
ข้อจะกล้าบอกเอา96 มั่นใจนะเพราะว่าฝันเมื่อคืนน้ำ
ทูบไม่ได้เขียนหรอกแต่ว่ามันมีอยู่
อ๋อฝันว่าจังไดล่ะครับ
ฝันเกี่ยวบ้านหลังนั้นเพิ่นขาคุ้ยไหมเต็มเฮียนแม่เนื้อคุ้ยแม่แดงจึงครึ่งเต็มบ้านเพิ่นก็เลยไปถามเลขบ้านเพิ่นเลขบ้านเพิ่น69นั่นล่ะ
นั่น
96เลยเลขบ้านเพิ่นน่ะ
อยู่ในของแม่น้ำนี้เบิดเลยคือก็
จังไดก็
จังมาไก่ตัว
ตัวเดียว
เดี๋ยวที่เขียนให้แต่ว่าถ้าขยายออกมาแล้วคือเลขหลายตัวดิ
เดียวเก่า
แต่รวมๆแล้วนี่มันมีเลขแค่ 3 ตัวแค่นั้นเอง
แมนกะเลขแม่นี้บ่เคยเอาเลขทางอื่นมาลงเด้ตัวอื่นเด้แม่นี้สิเอาแต่เลขเก่าๆที่ของฝันได้
อืม
ถ้าสมมติว่าได้เลขตัวใดก็สร้างเลขสองตัวใดเพิ่นสิมักมาย้ำ
จ้ะ
เพิ่นสิมาย้ำให้เฮาฝันเกี่ยวซื้อในเลขนั่นละ
อืม
ถ้าสมมุติเลขนี้สิออกก็ฝันเกี่ยวเฮียนหลังนั้นที่เลขบ้านตรงกับเฮาเนี่ย พยายามอยากให้เฮาซื้อไหม
อืม
อยากให้เฮาว่าต้องไปเอาเลขอื่นเด้อลูกเอ้ยให้เอาเลขนี้เลขนี้อย่างเสียเราสิพยายามบอก
อืม ครับ
พยายามบ่อยากให้เอาเลขตัวอื่น
ครับ
เพื่อนที่เป็นแบบว่าย่ำนะย่ำให้เลขตัวที่เขาเอาเนี่ย
อืม
เลขบ่ต้องไปซื้อหลายตัวดอก
เอามือนี้มาครบทีมเลย
อย่าเว้าดู บาด ได้เวลาเบิ่งแล้ว
ครับ
ครบทีมแล้วถือว่าเป็นโค้งสุดท้าย
นิมิตหมายอันดี
โค้งสุดท้ายเลยอะ
โค้งสุดท้ายแล้วก็แม่น้ำนี้
ลงให้
วงกลมให้นะครับ
แม่น้ำนี้สิเน้นบอกพ่อ
พร้อมยังสิเบิ้งยัง
พร้อมแล้วครับ
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้วเบิ่ง
พร้อมแล
เขียนไว้แล้ว
้ว
แล้วใจสิขาดแล
เขียนไว้แล้วเรียบร้อย
เขียนไว้แล้ว
้ว
เขียนไว้แล้ว
บ่ต้องไปเอาหลายตัว
เดี๋ยว
พร้อมแล้ว
เลขที่ลงอยู่นี่กับเลขที่แม่น้ำนี้ฝันได้เด้อค่ะเด้อบ่มีเลขใหม่เพิ่มเติมนะคะเด้อคือเลขที่แม่น้ำนี้ฝันได้เด้อค่ะเด้อ
ครับ
แม่นี่อยากให้โตนซักเลขตัวหนึ่งไหม โตนซัก 6996
ตัวไหน วงกลมให้สีแดงๆ
ในวงกลมให้กับ9229
อืม
อันนี้คือเลขบ้านแม่น้ำนี้เด้อแม่น้ำนี้ทำพิธีมือเสานี่แม่นี้เลยลงแบบเลขบ้านให้ 82เพราะว่ามันออกทุกครั้งที่ให้หลวงพ่อมาบ้าน
882
ครับ
เลขบ้าน82สิออกทุกเทียก็เลยลงไปให้
อืม
FC นี่บ่หลายตัวเด้อค่ะเด้อ
ครับเอา
เอาอธิบายหน่อยหนึ่ง
สโลว์มาจัก
อธิบาย
692เนี่ยที่มาคือ
หน่อยนะครับ
อันนี้692เลข3ตัวที่มาคือเลขผีบอกอยู่ที่โรงพยาบาลไปเฝ้าแม่อยู่ที่โรงพยาบาลบุรีรัมย์
ฝันอยู่ที่
อืม
ตาแกอยากได้ส่วนบุญแกเลยมาบอกเลข3ตัว
โรงพยาบาล
ครับ
692ปะนี่ก็เลยลงให้แล้วแต่เลข6996นี่คือย้ำอย่างว่าตีย้ำโค้งสุดท้ายฝันเกี่ยวเลขบ้านแก69เนี่ยมันก็อยู่ในตัวเดียวกันนี่ละแต่คือย้ำให้เน้นๆตัวใดหนัก
FC เบิ่งยังที่อาจจะว่าหลายตัวเนาะ
ครับ
ๆบ่หลายเด้อค่ะเด้อ
แยกไปเพียงนะ
แต่เบิ่งดีๆนะครับ
ให้มันเน้นแน่
เลขบ่หลายตัว
ไล่มาตั้งทีแน่
69 6992เนี่ยมันอยู่ใน692นั่นแหละ
แยกไปอีก
จ้า
อยู่
จ้า
แยกหนาเอาความซะหน่อย
ในตรงกลางนี่ครับ
เออนั่น
ยิ้มมาฟังนี่แน่เนาะ
มันไหลกันให้มันไหลน้ำกัน
เยี่ยมไปฟังนี่นั่น
เออยิ้ม
ทุกช่องเนาะ
ได้น้ำกันทุกคนนะคะ
มาฟังผู้บ่าวได้จังได
ฟังนี่กล้องชัดกล้องงามเลยฟังนี่
คือ
นี่ละ
692เนี่ยเพิ่นแต่ซ้ำเพิ่นตัดออกให้แล้วนี่
ตัดให้แล้วเด้อค่ะเด้อ
ฟังนี่ถ่ายได้งาม
69
ถ้าเลขวัน
92
เด้
นี้นะ
62นั่น
ฮะ
ถ้ามันมาศูนย์สิมาศูนย์ศูนย์ลงให้แล้วเด้ ถ้ามีศูนย์ก็ 09ถ้าสมมุติศูนย์มันเหลือคือ09เม็ดเดียว
ตัวเดียวเลย
อ
เออื
ม
มีศูนย์มาจะเป็น 09
ถ้าสมมุติมีศูนย์ศูนย์เหลือคือ09เพราะว่ามันสิบ่เอาศูนย์อื่นดอกถ้าเหลือศูนย์คือ09
อืม
กระสุนยังอ่ะ
09แค่เม็ดเดียว
สุด
เน้นที่สุดคือ9669 9229แล้วก็8228 9229มันอัน
อืม อืม
เขาก็เอา8228ไปเลยตัวหมองมันสิบ้านนั่นเอาฟาดตูด
อืม
อ๋อ
ปัดถ้าบอก92ออก82
ต้นสักตัวไหนก็
ต้นซัก96ล่ะ
อืม
มากหลาย96 69 กับ 9229
เอาลืมใส่วันที่ด้วยนี่พี่
เอาไหมสันนะ
เอาวันที่ 6ถ้ามา2ก็คือ29กับ82
วันที่
82 92 6ก็คือ6996 0ก็คือ0990เม็ดเดียวไปเลย
จ้า
ผู้ใดมักเลข0ฟาดไปเลย0990ถ้ามักเด้
อืม
ถ้ามัก0เดินเอา 09ถ้าว่ามักก็บ่ต้องเอาเด้อค่ะเด้อผู้ใดมักก็เอาตามนี่เชิญ
ถ้าบ่มักศูนย์เด้ ถ้าศูนย์บ่มาล่ะ
ถ้าศูนย์บ่มาอ๋อนี่บ่อันลันตีเพราะว่าเฮาเอาเฮาให้เลขวิ่ง6กับ9ถ้า6 กับ9บ่มาก็ค่อยมาหอมแก้มแม่น้ำนี้เลยนี่
อ๋อ นี่
นาน
อ่า
เห็นบ่ล่ะ
6กับ 9ไม่มา
มาจากไหนก็ ฮะ มาไหน
ถ้า6กับ9บ่มาเหมารถมาหอมแก้มรถ
ย่า
อ๋อ
อ่า
เดี๋ยวจะปักหมุนให้ใต้คลิปด้วยครับเด้อคอมเมนต์มา
ใช่ปักหมุดไว้
ฮะ
อืม
ถ้า6กับ9บ่มีเหมารถมาหอมแก้มรถ
อีหยัง ขาหัวกับ